เรื่องราวข่าวสารในรั้วมหาวิทยาลัย แรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ และความภาคภูมิใจในผลงานของอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา คุณสามารถติดตามได้ใน RMU TALK
คนพิการ เรียนมากที่สุดในประเทศเลย
สูสิไปเรียนที่หยังก็นอนอยู่นี่ล่ะ
ทุกอย่างเรากลัว
ไม่เคยมีมาก่อนตั้งแต่เปิด
สิ่งที่เห็นคือความแข็งแกร่งของใจเขา
ทั่วประเทศเลยนะครับกล้าพูดได้มีที่นี่ที่เดียว
ครับ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.ศิวดลกัญญาคำนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RMU TALK รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องราวดีๆ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของพวกเรานะครับ เพราะที่นี่คือที่ของแรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ และความภาคภูมิใจในผลงานของ อาจารย์บุคลากร และก็น้องๆนักศึกษาของพวกเรา เราจะขอพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่องราวที่มากกว่าการเรียนการสอน เรื่องราวของความเท่าเทียมกัน เรื่องราวของการอยู่ร่วมกันในมหาวิทยาลัยอย่างมีความสุขสำหรับทุกคนในหัวข้อก้าวไปด้วยกันมหาวิทยาลัยแห่งความเท่าเทียม เพราะเราเชื่อว่ามหาวิทยาลัยที่ดีไม่ใช่สถานที่ที่ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่จะต้องเป็นที่ที่ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ว่าเราจะเป็นใครมีความแตกต่างอย่างไร ทุกคนล้วนจะมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้เติบโต แล้วก็ใช้ชีวิต อย่างเต็มที่ ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปฟังมุมมองความคิด และการลงมือทำของบุคลากรในมหาวิทยาลัยของพวกเราครับ ที่กำลังร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่เท่าเทียมเป็นมิตร แล้วก็เปิดกว้างสำหรับนักศึกษาทุกคน นะครับ ก็ขออนุญาตให้แขกรับเชิญแต่ละท่านได้แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้ทำความรู้จักครับเชิญครับ
สวัสดีครับอาจารย์ดร.เทิดเกียรติฉายจรุงนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์การศึกษาพิเศษ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามแล้วก็เป็นกรรมการหลักสูตรนะครับ สาขาการศึกษา วิชาเอกการศึกษาพิเศษ
ครับ
นะครับคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับผม
ครับ เชิญท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.ทันติการคำวิเศษธนทรค่ะ ประจำอยู่ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการท้องถิ่น และการบริหารการพัฒนา คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่ออาจารย์เบนค่ะ
น้องเบน น้องเบนนะครับเชิญครับพี่
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ดร.วัชรินทร์สุทธิสัยประธานหลักสูตรสาขาวิชาการบริหารจัดการท้องถิ่นและการบริหารการพัฒนา ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่มีนักศึกษาคนพิการ
ครับ
มาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
ครับ คำถามแรกเลยนะครับ อยากจะถามว่าทุกท่าน ทำไมถึงให้ความสนใจที่จะ จัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาที่มีความพิการ
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องคล่าวไปถึงเรื่องของ กฎหมายการศึกษาคนพิการเนาะกฎหมายตั้งแต่ปี 2534 ซึ่งเขาระบุเอาไว้ว่าคนพิการอยากเรียนต้องได้เรียน
อืม ครับ
ซึ่งคนพิการอยากเรียนต้องได้เรียนในขณะนั้นเนี่ยมันมีข้อจำกัดอะไรหลายอย่าง
ครับ
ข้อจำกัดหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในการเข้าถึง
อืม
การเรียน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากจะทำอะไรสักอย่าง
อืม
ที่ให้มันเป็นโมเดล
อืม
สร้างโมเดลขึ้นมาสักโมเดลหนึ่งที่เป็น ต้นแบบในเรื่องของ Inclusive University จริงๆ
ครับ ครับ
ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงเรื่องของการศึกษาได้
อย่างเท่าเทียม
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาใด จะเป็นระดับใด ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก หรือความพิการใดก็สามารถเข้าถึงการศึกษาได้ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับเอ๊ะทีนี้หลายๆท่านยังไม่ทราบว่า รูปแบบของความพิการที่ เป็นน้องๆนักศึกษาที่มาเรียนกับเราเนี่ยมีรูปแบบไหนบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ถ้าทางด้านการศึกษาเนี่ยแบ่งคนพิการเป็น9ประเภทที่สามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเบื้องต้นก็จะมีตาบอด มีหูหนวก
อืม อืม
นะครับ แล้วก็มีคนพิการทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหว
อืม
เข้ามาเรียน แต่ตอนนี้เนี่ยมีเพิ่มมามากกว่านั้น
อืม
นะครับ สาขาวิวเนี่ยก็ได้นำ นักศึกษาที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา
อืม
นะครับ ที่สามารถอ่านออกเขียนได้
ครับ
แล้วก็กลุ่มเด็กออทิสติก
อืม
ในกลุ่ม เขาเรียกว่า High Function นะครับ เข้ามาเรียนฮะ
ก็หมายความว่าตอนนี้เรามีผู้พิการในหลายหลายแบบมากขึ้น
ใช่ครับ
หลายหลายประเภทมากขึ้นที่มาเรียนอยู่กับเราใช่ไหมครับ
ใช่
จะครบทั้ง9ประเภทแล้วมั้งทุกวันนี้
ครับ
ใช่ใช่ครับ
มาทางนี้บ้างนะครับเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์ผู้สอนน้องๆผู้พิการนะครับอยากจะเรียนถามว่า เวลาสอนน้องๆผู้พิการเนี่ย มันมีความเหมือนหรือแตกต่าง นะครับกับน้องๆที่เป็นนักศึกษาปกติยังไงบ้างครับพี่ครับ
ครับถ้าพูดถึงความเหมือนก็จะมีกลุ่มที่เหมือนโดยที่เราถือว่าไม่เป็นภาระ
ครับ
ของการเรียนการสอนเลยก็คือกลุ่มพิการทางการเคลื่อนไหว คือกลุ่มวีลแชร์กลุ่มที่มีอาจจะกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเพราะกลุ่มนี้ถือว่าโดยสภาพร่างกายสติปัญญาสายตาประสาทหูประสาทอะไรทุกอย่างเนี่ย จะเป็นลักษณะ เหมือนคนปกติ เพียงแต่เราอาจจะเพิ่มในส่วนของการ จัดพื้นที่นั่ง เรียนเพิ่มเข้าไป
สถานที่ให้เหมาะสมยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับกลุ่มนี้จะเป็นเหมือนปกติ 100% ส่วนกลุ่มอื่นๆอีก8ประเภทเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
อย่างเช่นคนหูเราก็ต้องมีล่าม ที่จะช่วยในการสอนหรือเราสอนเราก็ต้องรู้ภาษามือ
อ่า ครับ
นะในการสื่อสาร พื้นฐานบ้างนะถ้าคนสติปัญญาก็อยู่ที่ระดับสติปัญญานะอย่างเช่น สติปัญญาที่ไม่ใช่ไฮตัวไฮตัวอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องใช้ การสื่อสารที่ช้าลง
ครับ
หรือมากขึ้น หรือ
IEP การศึกษาที่เป็น
IEP เป็นไงเอ่ย
เฉพาะกรณีแต่ละบุคคลค่ะ
อ่า
ซึ่งเราก็จะในการเรียนการสอนของหลักสูตรเราอะค่ะเราก็จะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมกันระหว่างนักศึกษาคนปกติเลยแล้วก็นักศึกษาคนพิการ
ฮะ
เขาสามารถทำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่จะเรียนร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกัน
แต่กลุ่มนี้เราต้องเรียนเสร็จแล้วความรับรู้ของเขาเนี่ยมันช้ากว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ปกติ
อ๋อครับ
ใช่
จนไปถึงขั้นอาจจะเขียนได้ช้ากว่ามากก็จะดึงเขาออกมา
อ่า
อือฮึ
ค่ะ
สอน
ต่างหาก
ต่างหากเพื่อที่จะให้เขาทันเพื่อนค่ะ
ต่างหากเพิ่มเติม นะ
ทีนี้อยากถามน้องใหม่เลยนะเป็นอาจารย์น้องใหม่ใช่ไหมครับ คือมีความท้าทายยังไงบ้างในการสอนน้องๆที่เป็นผู้พิการเรารู้สึก ท้าทายหรือเราอยากจะทำให้มันสำเร็จยังไงบ้างครับ
ค่ะคือสิ่งแรกนะคะคือเรามองคนพิการเนี่ยเราอยากให้เขามีโอกาส
อืม
ที่จะได้เรียนแล้วก็สำเร็จการศึกษาแล้วก็มีงานทำมีรายได้ที่เขาจะเลี้ยงตนเองเลี้ยงครอบครัวได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท้าทายเลยคือ เราอยากให้เขามาเรียนและเมื่อเขามาเรียนคือเราต้องทำให้เขาสำเร็จการศึกษาให้ได้ ซึ่งของหลักสูตรเราก็จะรับคนพิการทุกประเภท ถ้าเป็นเคสหนักๆสุดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะเป็นเคสของจินตประภา
ใช่
อ่าอ่า
ที่เขาจะเป็นพิการที่เป็น ลักษณะของ
MR
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ทางการเคลื่อนไหวจากกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ทำอะไร
ค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมท่านอาจารย์นิดหนึ่งกลุ่มของจินตประภาเนี่ยเขาเรียกว่า muscular dystrophy
รู้สึกว่ากล้ามเนื้อ
ครับ muscular dystrophy คือกล้ามเนื้อเขาจะอ่อนแรงไปลงไปเรื่อยๆ
อืม
พออ่อนแรงลงไปเรื่อยๆเนี่ยธรรมดาเวลาเรานั่ง เราจะต้องทรงตัวให้ได้นั่งตรงให้ได้แต่อันเนี้ยเวลาเขานั่งปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องอยู่อย่างนี้
ครับ ครับ อืม
แล้วอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ถ้า stability ของ wheelchair เนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับของ8 90 องศาหรือ 180 องศาแต่ข้างหน้าถ้าตกไปปุ๊บเนี่ยแกก็จะกลิ้งลงไปเลย
ครับครับครับ อ๋ออันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ความยากลำบากอันหนึ่ง
ใช่
ถูก
ครับความยากลำบากอันหนึ่ง
ผู้ปกครองก็เป็นห่วงมาก
ค่ะ
เออฮะ
เราก็ใช้วิธีการให้ผู้ปกครองมาใช้ชีวิต
เป็นห่วง
ครับ
จนกว่าจะไว้ใจคือ ถ้าพูดถึงท้าทายสำหรับหลักสูตรเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่การศึกษาพิเศษ
ค่ะ
อ่าฮะ
เราที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีบ้างที่มาเรียน คนพิการทางตาทางอะไรปีละคนสองคนอะไรแล้วแต่
ครับ ครับ
อ่าอ่า
แต่เมื่อเรามาทำตรงนี้ศาสตร์ของเรามันไม่ใช่ศาสตร์ที่จะไปสอนคนพิการ
ค่ะ
ทุกคนไม่ได้ถูกฝึกมาทุก
ใช่
ใช่
คนไม่ได้เรียนไม่ได้
ใช่
ค่ะ
อะไรทั้งนั้น เมื่อมารับนักศึกษาอย่างรุ่นแรก 63 เนี่ยเข้ามา 40 กว่าคน
ครับ
มันเป็นงาน
โอ้งานหนักนะงานหนักนะพี่
ใหญ่มาก งานใหญ่มากทุกอย่างมันเรียนรู้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นความท้าทายของเราเลยอยู่ทำยังไงเราจะเอาตัวให้มันรอดจากสิ่งที่เราไม่เคยทำทุกอย่างเรากลัว
อืม
ความรู้สึกของเราคือเห็นคนพิการเรากลัวนะครับ
ครับ อืม
เข็นรถเข็นเร็วเราก็กลัว
ค่ะ
อะไรนั่งอยู่คอพับเราก็กลัวมันทุกอย่างมัน
เพราะเรายังไม่เข้าใจเขาตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เป็นสิ่งที่ ท้าทายมากๆนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องรีบเร่งรีบกับการดูแลเขาให้ได้
อืมอืม ครับ ครับ
นะครับ 3-4 เดือน 5 เดือนเราเรียนรู้ตรงนั้นแหละครับ
จนถึงปัจจุบันเนี้ย พี่คิดว่า หลักสูตรเราเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและก็น้องๆนักศึกษาที่เข้ามาเรียนได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าประเมินตัวเองณจุดที่ 63 มันเป็นศูนย์เนี่ย
ครับ
ก็ มั่นใจ 100%
โอเคครับ
ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเสียงสะท้อนมาจากสมาคมคนพิการเอง
ครับ
ความภาคภูมิใจของเด็กหรือเคสหนักหนักที่สุดของเราคือจินตประภาเนี่ย
ครับ
ณวันนี้เขาจ
ค่ะ
เราก็ผ่านมาได้
บแล้วก็ไปทำงานที่อบต.
อบต
ได้
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้
อืม
และเราเองเห็นนักศึกษาไม่เหมือนเดิมแล้วปี 63 64 เราไม่เหมือนเดิมแล้วเห็นวีลแชร์ล้มอะไร
ใช่
อ่า
เราก็เฉยๆ เขาต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้เขาต้องไปติดต่ออาจารย์ได้เขาต้องไปทำทุกอย่างได้ไม่เหมือนปีแรกนะครับปี
อืม
ใช่
แรกเราจะ รีบวิ่งไปหาเขา
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวนี้เห็นเดินอะไรต่างๆเราก็ ดูแลตัวเองให้ได้เพราะฉะนั้น จุดที่เรารู้สึกว่ามันสำเร็จมากที่สุด คือเขาดูแลตัวเองได้
ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า จากน้องที่ เราคิดว่าเขาอาจจะไม่มีอนาคตเลย
อืมอืม
ในชีวิตก็ได้
ครับ
แต่พอเขาเข้ามาอยู่ที่เราเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับเขา แล้วก็ปรับตัวทำงานไปด้วยกันจนกระทั่งวันนี้ถ้าจะไปต่อคิดว่าหลักสูตรจะ มีทิศทางในการปรับปรุงหรือพัฒนา หรือรับ นักศึกษาอื่นๆเพิ่มเติมยังไงบ้างครับพี่ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย เป้าหมายเราตั้งแต่ 68 เป็นต้นไป
ครับ
ไม่ใช่ในมหาลัยแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่เราดีใจมากๆและก็ต้องขอบคุณมหาลัย
อืม
ก็คือคณาจารย์
อืม ครับ
ที่สอนวิชา GE
อืมอืมอืม
อ่า
ที่เจอคนพิการไม่ต่างจากเรานะครับ
อ่า
เพราะจะมีการโคกันตลอดนะอาจารย์หลายท่านก็ตกใจจะทำยังไงเวลาเจอคนหูคนอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่
ครับครับ
มันผ่านมา 2-3 ปีถือว่ามหาลัยเราคณาจารย์แล้วก็แม้กระทั่ง บุคลากรสำนักทะเบียนอะไรต่างๆถือว่าปรับตัวมากแล้วก็
ค่ะ
ถือว่ามหาลัยเรามาถึงจุดที่เข้าใจและอยู่ร่วมกับ
อืม
ผมว่าเราโชคดีมากกว่านะที่
คนพิการได้ ใช่ ครับ
บุคลากร
ค่ะ
ในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามแม้กระทั่งผู้บริหารเองอันนี้ต้องย้
ใช่
อืม
ำให้ความเข้าใจและเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ในสิ่งที่ ให้โอกาสกับตัวของนักศึกษาพิการเอง
ครับ
ไม่ได้ตัดบทว่าเฮ้ย ปีนี้เอาโควต้าแค่3คนนะอยู่ไม่มี
อืม อืมอืมเราพยายามนะพยายาม
มาเลยใช่ฮะ นะครับอันนี้เราโชคดีจริงๆ
ก็แสดงว่าในภาพรวมนะพี่เนาะ
คือภาพรวมของมหาลัยเนี่ย
เรายกระดับของการ ดูแลนักศึกษาผู้พิการเนี่ยมากขึ้น
ใช่ครับ เรามาถึงในระดับที่ไปได้แล้ว
ครับ
ในมหาลัยเพราะฉะนั้นที่พูดถึงเมื่อกี้คือในอนาคตเป้าหมายเราไม่ได้อยู่ที่มหาลัย
อืม
นะฮะ
แต่เป้าหมายเราอยู่ที่สาธารณะ
อ่า
นะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ลูกศิษย์ที่เป็นคนพิการเนี่ยกระจายออกไปประมาณ60กว่าคนที่จบ
ครับ
แล้วไปขึ้นเป็น
อยู่ในตำแหน่งต่างๆอืม
ผู้นำนายกสมาคมบ้างอะไรบ้างอะไร
ค่ะ
หน่วยงานสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นพม.ไม่ว่าจะเป็นอะไร เริ่มรับรู้ว่าเด็กมันมี impact ในด้านความรู้ความสามารถที่มันสูงขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นความคาดหวังของเราในอีก
อืม
30 ปีข้างหน้าก็คือ ทุกคนไปสร้าง ความเชื่อมั่นให้กับสังคมว่าณวันนี้คนพิการเนี่ย
ใช้ชีวิตได้
ไม่ใช่ภาระสังคมแล้ว
ใช้ชีวิตได้ปกติขึ้น
มองเห็นศักยภาพของเขานะฮะมองเห็นศักยภาพที่มันถูกซ่อนอยู่ใครเคยคิดแหละว่าคนพิการจะจบปริญญาตรีได้
อืมอืม โอ้ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนก็คืออยู่กับบ้าน
เออ
อยู่กับบ้านเฉย
ถ้าเป็นภาษาอีสานเราก็ สูสิไปเรียกที่หยังก็นอนอยู่นี่ล่ะ
ๆอ่า อ่าประมาณนั้น
เออไปเฮ็ดเพิ่นแขนหยังหยัง
คือถ้าสังคม ทั่วไป ให้ความสำคัญหรือเข้าใจคนพิการ มันหมายถึงโอกาสการทำงานจะไม่ได้มองว่ามาตรา33หรือ 35เป็นเพียงแค่อะไรล่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ทำ
อือฮึ
ไม่ต้องอะไรมากมาย
ไม่ต้องไปสร้างเงื่อนไขว่าเฮ้ยเนี่ยอันนี้เป็นโควต้าคนพิการนะจะต้องไป
อ๋อมีสัดส่วนเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมในสถานประกอบการเนาะอันนี้ผมพอทราบบ้าง
ใช่ใช่ เฮ้ย เจ๋งจริงไหมล่ะจบปริญญาตรีไปสอบแข่งเลย
อ่ามาทำเลยอ่า
อ่าวัดกันไป
มีความเท่าเทียมมากขึ้น
ใช่ครับซึ่ง
อ่า เริ่มเข้าใจว่าเออน้องๆเขาก็เหมือนคนปกตินี่แหละ
อือฮึ
ไม่ใช่
ใช่
อ่า
เริ่มนะเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วณบัดนี้เข้าใจแล้ว
ที่ผมบอกว่ามาแล้วเราเดินทางมาถึงจุดที่มันไปได้แล้วเพราะทุกภาคส่วนเข้าใจแล้ว
อ่า ครับ
เราขอประสานอาจารย์อาจารย์จะเข้าใจแล้ว
อ่า
จะไม่เหมือนปีแรก2 ปีแรกพากันกลัวหมดนะครับ
ซึ่งมหาลัยของเราตอนนี้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่มีแต่ของรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ครุศาสตร์ก็มี คนพิการเข้าไปเรียน
ครับ
มนุษยศาสตร์ก็มีคนพิการเข้าไปเรียน
มนุษยศาสตร์ก็มีอืม
นิติศาสตร์ก็มีคนพิการเข้าไปเรียน
ครับ
เนี่ยเหลือวิศวะเนี่ยผมกำลังจะดันอยู่เนี่ย
<laughs> ครับก็คือปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นนะครับ
ครับใช่
เรื่องราวข่าวสารในรั้วมหาวิทยาลัย แรงบันดาลใจ ความคิดสร้างสรรค์ และความภาคภูมิใจในผลงานของอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา คุณสามารถติดตามได้ใน RMU Talk